สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจ ประจำเดือนมกราคม 2567 กรมบัญชีกลางแจ้งการปิดเข้าใช้งานระบบ GFMIS SAP R3 ระบบเดิมสำหรับหน่วยงานระดับกรมที่ใช้งานผ่านเครื่อง GFMIS Terminal ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป เหตุผลเนื่องจากกรมบัญชีกลางได้ย้ายทุกหน่วยเบิกจ่าย และเริ่มใช้งานระบบ New GFMIS ไทย ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน 2565 ถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS ไทย ของทุกหน่วยเบิกจ่ายมีความคุ้นเคยและมีความคล่องตัวในการใช้งานแล้ว ระบบ GFMIS SAP R3 ระบบเดิมใช้งานมานานแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 กรมบัญชีกลางจึงแจ้งปิดระบบ SAP R3 ระบบเดิม ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ซึ่งจะส่งผลกระทบกับส่วนราชการดังนี้ ส่วนราชการระดับกรมต้นสังกัดที่ใช้งานผ่านเครื่อง GFMIS Terminal ด้วยบัตรสมาร์ทการ์ด จะไม่สามารถเรียกรายงานต่างๆ ที่เป็นของปีงบประมาณเก่า ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 ได้แล้ว เนื่องจากกรมบัญชีกลางจะล็อก user และยกเลิกลิงก์ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป หน่วยเบิกจ่ายในส่วนภูมิภาค จะขอข้อมูลย้อนหลังกับสำนักงานคลังจังหวัด ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 ตามเวลาที่สะดวกขอใช้ข้อมูลและค่อยทำหนังสือขอนั้น สำนักงานคลังจังหวัดไม่สามารถเรียกรายงานย้อนหลังให้ได้แล้วเช่นกัน สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยเบิกจ่ายในจังหวัดดำเนินการดังนี้ ให้รีบตรวจสอบงบทดลอง หากมีรายการผิดพลาดของปีเก่า ขอให้ปรับปรุงบัญชีให้ถูกต้องโดยเร็ว หากจำเป็นต้องใช้ข้อมูลด้านบัญชี ซึ่งอยู่ในระบบ GFMIS SAP R3 เดิม ขอให้แจ้งสำนักงานคลังจังหวัดเพื่อเซฟข้อมูลเก็บไว้ก่อน หากล่วงเลยระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไปแล้ว หน่วยเบิกจ่ายพบข้อผิดพลาดภายหลัง และต้องการข้อมูลในช่วงวันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 ให้ขอข้อมูลย้อนหลังได้จากกรมต้นสังกัด หรือกรมบัญชีกลางแล้วแต่กรณี รายละเอียดตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว773 ลงวันที่ 28 ธันวาคม 2566